ไปเพื่อนๆได้ฟังไปเมื่อกี้เด้อจ้ะเด้อมาส่งกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้าโชคดีงามคนละแบบเลยจ้ะเด้อเห็นไหมเห็นไหม และบรรยากาศแบบนี้มีชัยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เองกันนะคะเพื่อนๆก็มาส่งกำลังใจด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋ากับบทเพลงเพราะๆที่กัญญาได้ร้องให้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่แสนสุดสวยได้จ้ะเด้อ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะกับบรรยากาศแบบนี้ได้จ้ะเด้อบรรยากาศเย็นความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาทีหากเขาทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อนฟ้าหรือว่าบรรยากาศหรือว่าหญ้าที่สวยสดใสนะคะแล้วก็น้ำพุ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะผม น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้อง สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะผม น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้องแฟนผมด้วยได้จะเด้อฟังกันเลยจ้า ผมรักน้องเขาจริงนะพี่คนนี้ให้หมดหัวใจ ส่วนหญ้านะคะ ส่วนหญ้าตรงนี้ก็มีผู้คนมากมายเลยนะคะชอบมานั่งเล่นตรงนี้นะคะชอบนำอาหารมาทานหรือว่านี่ผมเลยอยากขอ รักที่ผมนั้นเป็นคนก่อฝากพี่สานต่อได้ไหม ก็รู้ว่าช่วยดูแลน้องเขาทีหากเขาทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะผม น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้อง ความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะผม น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาก็พาเที่ยวอีกแล้วนะคะตอนนี้กัญญากับน้องสุนัขก็นั่งเล่นอยู่บริเวณพี่เคยสนก็ได้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมที่เข้ามาฟังเพลงเพราะๆจากกัญญานะคะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ จับมือไปพร้อมๆกันนะคะก้าวเดินไปทีละขั้น แล้วก็จะไปถึงฝันที่มีชัยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะเด้อกัญญาก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกับการร้องเพลงนะคะ ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์นะจ๊ะเด้อวันนี้ฝาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาก็พาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กัญญากับน้องสุนัขก็นั่งเล่นอยู่บริเวณ ความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้ มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะผม น่ารักมากๆค่ะ กัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้องเดียว วันนี้อากาศแจ่มใสชอบมากๆเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยเด้อจ้าเด้อ กัญญาก็หยุดนะคะ วันนี้นะคะก็เลยพันชื่นใจแล้วนะคะ มองแล้วก็สบายตาสบายใจแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ดูต้นไม้นะคะ แต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยนะคะ สวย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะผม น่ารักมากๆค่ะ กัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้องนี่จะเด้อ กัญญาก็ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะเด้อมีความสุขหลายๆทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้มีความสุขมากๆ ถึงแม้น้องเขามีคนใหม่ คือพี่ที่มานั่งรอ ผมรักน้องเขานั้นแล้วพี่คนพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่แสนสุดสวยได้จ้ะเด้อ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ได้จ้ะเด้อ บรรยากาศเย็นความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้ มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาก็พาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กัญญากับน้องสุนัขก็นั่งเล่นอยู่บริเวณขาดไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้คือสวยงามมากๆจ้ะ เขาจะเปิดแค่ช่วงเวลาหน้า summer หรือว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามเลยทีเดียวมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะเด้อกัญญาก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกับการร้องเพลงนะคะ ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์นะจ๊ะเด้อวันนี้ฝากช่วยดูแลน้องเขาที หากเขาทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้คือสวยงามมากๆจ้ะ เขาจะเปิดแค่ช่วงเวลาหน้า summer หรือว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามเลยทีเดียวไปเพื่อนๆได้ฟังไปเมื่อกี้เลยจ้ะเด้อมาส่งกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้าโชคดี แฟนผมคนนี้ จึงเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน และ
งามคนละแบบด้วยจ้ะเด้อเห็นไหมเห็นไหม และบรรยากาศแบบ
แฟนผมคนนี้ จึงเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน และ
สวนหญ้านะคะ สวนหญ้าตรงนี้ก็มีผู้คนมากมายเลยนะคะชอบมานั่งเล่นตรงนี้นะคะชอบนำอาหารมาทานหรือว่าไปเพื่อนๆได้ฟังไปเมื่อกี้เลยจ้ะเด้อมาส่งกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้าโชคดีเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่แสนสุดสวยได้จ้ะเด้อ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะกับบรรยากาศแบบนี้ได้จ้ะเด้อบรรยากาศเย็น สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะผม
น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้องฟ้าหรือว่าบรรยากาศหรือว่าหญ้าที่สวยสดใสนะคะแล้วก็น้ำพุ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาก็พาเที่ยวอีกแล้วนะคะตอนนี้กัญญากับน้องสุนัขก็นั่งเล่นอยู่บริเวณงามคนละแบบด้วยจ้ะเด้อเห็นไหมเห็นไหม และบรรยากาศแบบนี้มีชัยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ แฟนผมด้วยได้จ้ะเด้อฟังกันเลยจ้า
ผมรักน้องเขาจริงนะพี่คนนี้ให้หมดหัวใจ
งามคนละแบบด้วยจ้ะเด้อเห็นไหมเห็นไหม และบรรยากาศแบบนี้ มาก แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะจับมือไปพร้อมๆกันนะคะก้าวเดินไปทีละขั้นแล้วก็จะไปถึงฝัน สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะผม
น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้องนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะเด้อกัญญาก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกับการร้องเพลงนะคะ ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์นะจ๊ะเด้อวันนี้ฝาก สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะผม
น่ารักมากๆค่ะกัญญาให้ดูด้านหน้านะคะว่าความสวยงามท้องไปเพื่อนๆได้ฟังไปเมื่อกี้เลยจ้ะเด้อมาส่งกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้าโชคดี พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่แสนสุดสวยได้จ้ะเด้อ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะกับบรรยากาศแบบนี้ได้จ้ะเด้อบรรยากาศแฟนผมด้วยได้จ้ะเด้อฟังกันเลยจ้า
ผมรักน้องเขาจริงนะพี่คนนี้ให้หมดหัวใจ
นะจ๊ะเด้อ กัญญาก็ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะเด้อมีความสุขหลายๆทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้มีความสุขมากๆชื่นใจแล้วนะคะมองแล้วก็สบายตาสบายใจแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ดูต้นไม้นะคะ แต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยนะคะ สวย สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากัญญาก็พาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กัญญากับน้องสุนัขก็นั่งเล่นอยู่บริเวณ
ถึงแม้น้องเขามีคนใหม่ คือพี่ที่มานั่งรอ ผมรักน้องเขานั้นแล้วพี่ คนนี้ผมเลยอยากขอ รักที่ผมนั้นเป็นคนก่อ ฝากพี่สานต่อได้ไหม ก็รู้ว่า
ฟ้าหรือว่าบรรยากาศหรือว่าหญ้าที่สวยสดใสนะคะ แล้วก็น้ำพุ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ จับมือไปพร้อมๆกันนะคะ ก้าวเดินไปทีละขั้น แล้วก็จะไปถึงฝันเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่แสนสุดสวยได้จ้ะเด้อ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้